ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องข้าวต้มพาถ่ายนะครับและนี่คือช่วงข้าวต้มพาฉาวนะครับผมนะก็นะครับวันนี้ก็เป็นช่วงใหม่นะครับเป็นช่วงใหม่ก็ไม่ได้ทำช่องแบบนี้มานานแล้วนะครับก็ปกติจะไปทำช่องเกี่ยวกับการ cast เกมก็วันนี้ขอมาสวมบทบาทครูหน่อยแล้วกันนะครับหลักๆเลยที่คุณผู้ชมจะเห็นด้านหลังนะครับจะเป็นการทำห้องดนตรีนะครับจะเป็นการทำห้องดนตรีใหม่ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีการปรับปรุงวงดนตรีนะครับปรับเริ่มต้นคือเริ่มรีใหม่นะครับรี reunion รีอะไรใหม่ทุกอย่างครับเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างครับเราจะเริ่มทำวงลูกทุ่งของโรงเรียนขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อก่อนโรงเรียนเนี่ยเคยมีวงลูกทุ่งมานะครับแข่งงานศิลปะหัตถกรรมนะครับครั้งที่หกสิบแปดและก็ครั้งที่หกสิบเก้านะครับแต่หลังจากยุคโควิดนะครับก็ไม่ได้มีการทำต่อเลยตัวผมก็ไม่ได้มีการทำต่อเพราะว่าด้วยภาระงานและก็ด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะครับเราก็เลยจึงไม่สามารถทำได้นะครับผมนะมันไม่สามารถทำอะไรได้เครื่องดนตรีก็มีการผุพังไปตามกาลเวลานะครับเด็กก็มีสมาชิกเปลี่ยนเข้าออกใหม่ทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเริ่มปั้นใหม่หมดนะครับก็ทีนี้ก็จะได้เวลาแล้วนะครับก็เด็กก็จะเริ่มมาซ้อมผมก็จะเรียกเด็กมาซ้อมทีละคนทีละคนทีละคนเป็นตามการก็เรียกว่าเป็นในรายการดูความสมัครใจนะครับดูความสมัครใจว่าเด็กคนไหนอยากจะเป่าบ้างเด็กคนไหนแบบว่าสนใจนะครับเราก็จะมาเอานำมาพัฒนาต่อนะครับก็ก็ตามข้างหลังเลยครับก็จะมีพวกกลองชุดนะครับกลองชุดตู้เบสตู้กีตาร์ตู้อะไรพวกนี้นะครับผมก็หาตู้อะไรได้ก็หามานะครับหาตู้อะไรได้ก็หามานะครับลำโพงดอกเก่าๆก็ไปหาพวก preamp หรือว่าพวกเครื่องเสียงมาทำให้มันดังขึ้นมานะครับเพื่อให้เด็กได้มีการนำพัฒนาต่อนะครับก็เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับว่าเด็กเขาจะมีการซ้อมอะไรก็วันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอามือทรัมเป็ตแล้วก็มืออัลโต้แซกโซโฟนแล้วก็มือเบสนะครับผมนะมาหัดวันแรกนะครับผมนะดูโน้ตดูอะไรเนี่ยลองมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีพฤติกรรมยังไงแล้วก็เขาจะมีความสนุกสนานขนาดไหนวิดีโอนี้จะสนุกสนานเลยครับลองไปดูกันเลยครับผม เอาเริ่มจากซินก่อนเอาซินเป่าก่อนเอาโน้ตตัวซอนก่อน
เป่าก่อนเลยเราจะสละ
เสียสละไก่ๆโน้ตไหนหนึ่งสองสาม
โน้ต โน้ตที่ห้าไงตัวซอนโน้ตที่ห้าสามนิ้วบนสามนิ้วบน
แล้ว
อ่า
ไม่ท่อนไหน
ท่อนไหนท่อนแรกก่อนเอาท่อนแรกก่อน
อู้ตอนเล็กก็เป็นลม
ไม่หยอดน้ำมันไง เอาเป่าเอานับเอาหนึ่งสองสาม เอาคนที่สองหนูทิพย์ ตัวแรก ตัวโดตัวโด เร็วไม่พร้อมต้องพร้อมไม่พร้อมต้องพร้อม
พร้อมเลยทุกคนอู้มันปลิว
เอาแนวหลังยังคอยเบสเอาโน้ตตอนแรกก่อนเอาโน้ตตอนเอาเอา intro ก่อน รอบที่สองแนวหลังยังคอยเบส <laughs> เอาเริ่ม รู้ตัวใช่ไหม <laughs> รู้ตัวว่าผิด
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
เอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยจังวะ
ตียังวะเอาใหม่ตียังวะตียังวะเดี๋ยวนะไม่เอาหนึ่งสองสาม
ไม่เอาไม่เอา
เอาพอเอาไปตียังวะนี่เดี๋ยวทำนิ้วให้เดี๋ยวทำนิ้วให้เอาหนึ่งสองสาม ลมไม่ถึงตียังวะตียังวะเอาตัวกลมนี่ตัวกลมอย่างเนี้ยนี่หนึ่งสองสาม ไอ้ดูนี่มันดูแต่มือมันดูแต่มือไม่ดูเสียงตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาจนกว่าเสียงแรกจะได้หนึ่งสองสาม โอเคเอาตินเอาตินเป่าตัวรถตัวแรกหน่อย ไล่สเกลเลยตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายไอ้ตินคนเดียวนะตินคนเดียว
ไอ้หนูที่เป่ากันเลยกู
ไม่หนูที่มันหนูที่มันได้โน้ตตัวแรกอยู่อีกตินมันได้ครบแปดตัวแล้วติน
เอาน้ำมันไปเก็บ
แล้วนั่งเป่าอยู่มั่วมั่ว
เออใช่นั่งเป่าไปแล้วน้ำมันไปเก็บปลาก็ได้เอาเอาตินเป่าเลยอ่ะ
มันไม่ถึงอ่ะ กูมันเสียงแตกอ่ะ
อืม
มาได้ได้แล้วกูกูกู
นี่ไงเรียบร้อย <laughs> นี่ไง หมดลมแล้วเอาไปพักผ่อน ยังไงกันบ้างครับผมหวังว่าคงจะได้เห็นไปแล้วครับผมสภาพหน้าตอนนี้คือโอ้โหเพลียเลยนะครับก็คือเด็กต้องมาหัดใหม่หมดเด็กไม่มีพื้นฐานไม่มีอะไรนะครับเราก็ต้องนำมาปรับปรุงเราก็ต้องนำมาปรับใหม่หมดเลยนะครับเพื่อความพัฒนาเพื่อการพัฒนาศักยภาพของตัวนักเรียนนะครับก็จะมีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างคืออันนี้แค่วันแรกในการเป่านะครับวันแรกกับวันที่สองนะครับขอโทษด้วยครับ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
วันแรกกับวันที่สองนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป่าหน่อยเพราะว่าเด็กไม่เคยรู้จักปกติเด็กเป่าแต่เมโลเดียนนะครับมันใช้ลมแต่นี่มันคือเป็นการใช้เม้มปากทำเม็ดก็เม้มปากเอ่อการใช้แซกโซโฟนก็ต้องใช้เป่าผ่านลิ้นอะไรเนี่ยซึ่งมันเป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วก็เทคนิคที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจมากขึ้นเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะยากขึ้นเป็นลำดับลำดับไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการอัปเดตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเป้าหมายของวงนี้เลยคือสามารถพัฒนานักเรียนและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับต่อให้เขาไม่ได้เอาไปใช้อะไรมากแต่ก็สามารถเป็นความสามารถที่ติดตัวของเขาไปได้นะครับผมนะยังไงก็ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะถ้ามีอะไรบ้างก็จะถ่ายจะถ่ายจะถ่ายนำมาถ่ายไว้นะครับก็สำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะและเจอกันใน vlog ในช่วงของข้าวต้มพาฉาวใน อี พี ต่อไปครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับผม